มาทุกคน แป๊บ ไปที่ เดี๋ยวสวัสดีท่านทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวเอาขึ้นรูปแป๊บ มันไม่มีภาพรูบอกอะ เราเลยจะลองดูว่ามันจะมีภาพรูบอก มันก็บอหูบอมีรูปรูบอก มันไม่มีภาพรูปรูบอกทุกคนต้องเข้าใจกันด้วย มาล่าสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่ช่อง NADEAR Channel นั่นเอง วันนี้กับ NADEAR ค่ะ วันนี้อาจจะมาถ่าย stream ช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากมีการมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่า stream มาคือเราออกเข้าใหม่มันไม่เห็นหน้าจอไงทุกคน แต่เราจะอัดอะทุกคน เราจะอัดให้มันสุดใจ ก็เข้ามาสิครับ มาดิครับ พี่ มาดิ มาดิ พี่มาดิ พี่น้องพามา เข้ามาได้กดไลค์ด้วยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน ว้าวเฮ้ยโผล่มา ก็คือคลิป นี้ จะบอกว่าถ้าเกิดใครเจอเราก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะ stream ด้วย มาเดี๋ยวเราบอกเขากัน stream แล้วนะ
ครับครับผม จะไปไหนจะไปส่ง เอาเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้อยู่ไหน
เอ้ย
นี่อะไรอยู่
ก็ถ้า FC ขอบคุณค่ะ FC ขอบคุณค่ะ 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 มาทุกคนแล้วเป็นสัปดาห์รอเธอรอ เนี่ยทุกคน คุณสวัสดีค่ะว่าอะไรไม่มีชื่อตามไปไม่ได้อะ อ้าวจบแล้วพี่ <laughs> พี่ สวัสดีผู้ติดตาม3คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไปตาม3คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้หัวลำโพง ชัดเลยจ้า แต่ตอนนี้แต่ที่สอนเล่นแมปนี้ ใช่แล้ว <gasps> มาค่ะทุกคน เราเป็นอะไรหนูเล่นอยู่ หนู NADEAR อีกแล้วมีคนละว่าแล้วเนี่ย คลิปนี้นะคะ เราไม่ได้จะแบบปวดนะคะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงถือไว้ก่อนแป๊บนึง
ก็ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้น อีเพียน ก็ถ้าเดี๋ยวทุกคน เรียบร้อยแล้วนะ ใครจะสามารถเข้าดิส มีใครสนใจเข้าดิสไหม ไม่มีใช่ไหม <laughs> ใครจะเข้าดิส เราไม่ได้ลงอย่ามาครับผม
ที่ขุด ฮัลโหล
ทุกคน ใครสนใจเข้าดิสต้าไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ให้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้นะ
ถึงแล้วครับ
มันรับไม่ได้
ครับ
ทำไมภาพค้าง ก็ลองโอนอแล้วกดใหม่นะ
ครับ
จะเป็น ภาพเป็นไงอะ แก้ เดี๋ยวกดแก้ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนรูปภาพก่อน เป็นภาพ อันนี้โอเคแล้วกัน เอาไปเลยละ ไปน้องพ่อมึงที่ไอ้เหี้ย อุ้ยโทษ หนูไม่รู้ หนูสตรีมอยู่รับไม่ได้ เดี๋ยวมันหลุดอีกครั้งนี้ ไปพี่น้อง สวัสดีครับฉันน่ะเห็นไหมแล้วก็กดออกไปเลยกันนะคะเดี๋ยว จะมันก่อนมาทันแล้วนะ ตอนนี้คุณตาพี่เอาเขาออก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสตรีมไมค์ครับนะเล่นกับใครดีทุกคน สตรีมเยอะเหลือเกิน ไปสิพี่น้อง จ้า ทุกคนใครสนใจเข้าเดทพี่ตาไหม ตอนนี้พี่ตาเพิ่งสร้างใหม่ มีใครไหมผมเล่นโทรศัพท์แต่มีโอกาสผมจะดูกลับไปดูนะ ขอบคุณค่ะ เราเขียนแบบครับคุณค่ะ ทุกคน <laughs> เมาเกิน มาพี่น้องพอทุกคนฮะ หมอดูจูนค่ะนักร้อง โทรทำไมโทรชอบแต่งตัวแบบ จะบอกยังไงดีล่ะ เธอทั้งสวย ใช่ค่ะ3 ทุ่มแล้ว แล้วอีกคนนึงนี่เป็นใครอะ เนี่ยเนาะ
ไม่มีมันแก้ถูก
เอ๊ะ5 ทุ่มแล้วนะ ยังไม่นอนกันอีกเหรอ ได้เวลานอนแล้วนะ
เนี่ย เมื่อวานไม่มีอะไร
<laughs> เด็กก็เป็น TikTok เลย ใครอะเดี๋ยว TikTok นะ ขอตอนซื้อเบียร์หน่อย เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
เมื่อวานไม่หน่วงเลย
ทุกคนอ่ะจะรักกันอีกเละ <laughs> เอาเท่าไหร่ 250น่าจะพอ
ใช่
เอ้ย เราทายถูกอ่ะไปให้แล้ว
เมื่อวานมันดึงเฉพาะ
ก็ไม่เกิด
ข้อมูลที่
เราอยากแต่งตัวแบบเขาอะได้ไหม
อยู่บางจุดอะ
เราจะลอกเลียนแบบจากเขาได้ไหม แต่มันจะไม่เหมือนดูดินะพี่น้องเธอ สวัสดีคลิปนี้
ใช่ใช่ มันดึงแค่ข้อมูลจากออนไลน์
โอ้ดูดิ <laughs> ใช่ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนอย่า
แต่มันมีปัญหาเรื่อง
ขอบคุณครับ
รถบัสเนี่ยมันไม่ได้ลองแก้แต่มันดึงข้อมูลของรถไม่ได้
ทุกคน ทุกคนทุกคนเรามีอะไรจะถาม
ไปนะครับ
อะไรอะงอแงอีกแล้ว
รถบัสต้องให้ไฟฟ้าก่อน
อยากจะขอบคุณพระจันทร์จากแสงหวัดดีค่ะ
ลื่นลื่นลื่นจัดเลย
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า โอ้โห
<laughs> เมื่อวาน
ไม่
FPS ผมไม่ต่ำ
ทำไมต้องไปโรงพยาบาล <laughs> ทำไมต้องไปโรงพยาบาลช่วยบอกทีได้ไหม
เมื่อถ้ามันโล่งจาก
สวัสดีค่ะ
แต่มัน
ทุกคนเราควรเอาผมเดิมไหม
แต่ลองปิดแล้วก็
ผมนี้น่ารักไหม
มันจะมีเรื่อง
เนี่ยอีกแล้วอะทุกคน
แก้ได้
เบื่อเราใช่ไหมล่ะ
ถ้าเช้า
ยังไม่ไปไหนเลยยังยืนอยู่แถวๆนี้อยู่เลย บนนนทีเฮดรัฐบาลช่วงสองไทย 2015 แต่ภาพมันยังไม่ไป ภาพไปแสดงว่านี่ เราปิดเสียงแล้วนะ พยายามปิดเสียงแล้ว
ถ้ามันยังหน่วงอยู่ผมลองกดตามที่สปอนให้ตับ FPS ตัวเก่า
อยู่ภาพมันอยู่นิ่งๆก็ลองกดออกแล้วเข้าใหม่ดูสิคะ
ผมอยากได้ให้มันลื่นแบบเมื่อวานมากกว่า
มาทุกคนมีห้อง โอ้
มันมีภาพไง
ไว้นั่งนานได้เลยอยู่
ภาพไม่พอ
ห้องร้องเพลง ห้องคู่รัก ห้องพักผ่อนรวม ห้องฟังเพลงห้องรู้บอกห้อง
เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ถ่ายทอดสด เย้เดี๋ยวห้องถ่ายทอดสดถึงด้วยจังหวัดนี้ก็มา
มันเยอะมันแบบ
เย้ไปพี่น้องพ่อ ไอ้เจ้าของรัก ทุกคน พี่น้องพ่อเมืองที่ไอเชีย มันจะอะไรนักนะเนี่ย ในนั้นพี่ตาเขาเขียนว่าอะไรนะแป๊บนึง ผู้ดูแล ผู้ดูแลใช่ไหม อันนี้ก็ผู้ดูแล ผู้ ดูแลดิส <laughs> เสียใจจังเป็นสีฟ้า ก็ป้าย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 สาวบางโพนะก็หนูชื่อจีนมากับ นุ่นมากับโบ เดี๋ยวนะ ก็ยกกดเลิกติดตามเลย <laughs> มาเต้เต้เราคลิปนี้อาจจะเป็นป้า จีนค่ะ จีนค่ะ หนูชื่อจีนนะกะนุ่นละมากะโบ โบค่ะ โบ โบค่ะ โบค่ะ มันไม่หายก็ต้องกดยกเลิกติดตามแค่นั้นแหละ อ้าวได้ยอ้าวไปไหนฉลามน้อยไง ทุกคนค่ะเรามีอะไรบอกตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดกล้องให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันจะชนอะไรนักหนาเนี่ย หนูชื่อเจนมากะนุ่นมากะโบ โบ ค่ะ ทุกคนไม่เห็นภาพนิ่งเราเลยโอ้ใช่มันค้างทุกคนจังหวะนี้มันค้างแล้วจ้า ค้างแล้วจ้าก็ว่าทำไมมันไม่ไป ขอเลิก stream ก่อนนะทุกคนแป๊บนึง